ไอ้ยาง600ยอดดำเนี่ย เขาใจยาเร่งตากันทุกสูตรทุกแบบแล้วแต่มันไม่ออกจริงไหม
ค่ะ ใช่ จริงค่ะไม่ออกเขาบอกเขามาปรึกษาน้องสาวเคนซาแล้วบอกว่าทายาเร่งอะไรมาครบหมดแล้วยังไม่ยอมออก แต่พอเอาตัวนี้น้องสาวเคนซาแนะนำให้เอาคนขี่ม้าพาราไว้ไปใช้เอาไปทามาดีใจใหญ่เลยค่ะยางออกอ่ะแล้วก็มาแถมยังมาขอบคุณน้องสาวเคียนซาด้วยอ่ะ
ก่อนจะขอบคุณ <laughs> มาบอกว่าไอ้ตัวนี้เป็นยาเร่งแรงกว่าที่เขาเคยใช้ไหมพี่น้องเล่ได้เห็นไหมนี่เลยมันเป็นแบบนี้สวัสดีครับผม Hnum thongdang เล่งไรให้เตือน
สวัสดีค่ะน้องสาวเคียนซาค่ะออนนี่ค่ะ
ครับวันนี้ Hnum thongdang และน้องเจ้าเกียนราเรามาอยู่ที่พื้นที่นาตรานครับผมริมคลองชาวว่างซึ่งเป็นบ้านเกิดของน้องชาวเกียนรา ซึ่งปัจจุบันเราก็รู้อยู่แล้วนะว่า ทุกพื้นที่โดยเฉพาะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชตรังตรงเนี้ยคือพื้นที่ที่เป็นป่ายางเยอะแยะเลย
ค่ะ ใช่เป็นสวนยาง
ถึงทีนี้ หนึ่งคือมันขาดการบำรุง นะสองก็คือยางมันออกน้อย และสามก็คือการกรีดบาดที่กรีดไม่ถูกต้อง ถึงทีนี้เรามาเริ่มกันก่อนว่า เราใช้ ปุ๋ยน้ำคนขี่ม้ากับยาง แบบไหนได้บ้าง
ใช่ยางตั้งแต่เริ่มเปิดกรีดจนยางเก่เลยค่ะ
เพราะว่านั่นเลย ตัวนี้คือสารอาหารธาตุอาหารในธาตุรองธาตุเสริมและสิ่งสำคัญคือ มันเป็นปุ๋
ค่ะเป็นปุ๋ย
ยที่เป็นปุ๋ยจริงๆไม่ใช่ยาเร่ง เพราะว่าถ้าว่าเป็นปุ๋ยเราดูได้จากอะไร
เป็นปุ๋ยคือพอเราใช้แล้วมันเปลือกเสริมค่ะเป็นปุ๋ยอ่ะเปลือกเสริมเลย
เปลือกเสริม ยางออกดี
ค่ะ
อีกอย่างคือเปอร์เซ็นต์ต้องดีด้วยนะ
เปอร์เซ็นต์ดีค่ะ
เพราะว่าเราจะแยกออกจากยาเร่งที่ว่าคำว่ายาเร่งเนี่ยมันรีดน้ำเลี้ยงพี่น้องมันบีบน้ำเลี้ยงออกมาแต่ปุ๋ยมันคือตัวบำรุงไม่ใช่ตัวที่ฆ่า
ใช่ ค่ะ
ถึงทีนี้ถามว่า ยาง600ยอดดำตัวปัญหาเลย
อืม
ที่ Hnum thongdang และน้องสาวเคนตราไปเจอกัน
ค่ะ
600ยอดดำแล้วก็จะปลูกหลายพื้นที่ทุกพื้นที่บางคนพามาปลูกโดยไม่รู้เพราะต้นมันสวยตอนเล็กๆอ่ะถึงทีนี้
ค่ะเยอะเยอะค่ะ ใช่
เขาใช้กันอย่างไร
ค่ะ FC ส่วนใหญ่นะ600ยอดดำเยอะมาก การทานะคะใช้เปลงนี่เหมือนกันค่ะทาเหนือร่องกรีด แต่20วันครั้งค่ะเพราะมันต้องการธาตุอาหารสูงนะคะ600ยอดดำอ่ะต้องการปุ๋ยเพื่อไป เลี้ยงหล่อเลี้ยงลำต้นให้แข็งแรงและก็ได้ผลผลิตมาค่ะ
คือ600ยอดดำนี้ถ้าว่าเป็นเปลือกแรกพี่น้องเปลือกมันจะหนาเปลือกมันจะแข็ง
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งคือตุ่มตามันจะซ่อนอยู่ในเนื้อโดยว่าเวลาเรากรีดแล้วหน่อมีดจะหักได้ง่าย ถึงอีกอย่างหนึ่งคือมัน เป็นตัวที่ชอบมากเลยคือ ราศีชมพู
ใช่ราชิมพู
ราศีชมพูที่อยู่ที่ กิ่งข้างบนเขาเรียกว่าภาษาใต้ก็เรียกปังรุม นั่นเลยมันจะอยู่ที่ปังรุมพี่น้องสังเกตได้ว่าถ้าเป็น600ยอดดำยางมันจะแตกมาจากปังรุมมันเลย ถึงทีนี้เราใช้คนขี่ม้าพาราไว้ตัวนี้เลย
มันจะช่วยขับเชื้อราออก
ถ้าก็ล่างแต่ข้างบนนู้มันขับโรคพี่น้องลองเลยได้ผลจริงแล้วหลังจากนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้น
ขับเชื้อราออกแล้วก็มันจะปะทุค่ะปะทุออกมาเป็นใช่ไหลแล้วก็เราไม่ต้องกังวลไม่ต้องเป็นห่วงไว้ให้แห้งแล้วค่อยดึงออกค่ะ
มันจะปะทุไหลมา และยางมันเริ่มออกดีเลยไหม
ยางก็มันเป็นบางรายนะคะยางออกดีตั้งแต่ตอนแรกค่ะแต่บางคนต้องรอ3-4 วันค่ะ จะค่อยๆออก
เพ
แล้วก็เปอร์เซ็นต์ดีด้วยค่ะ
ราะว่าเดี๋ยวมันต้องวงเล็บกันตรงนี้ก่อนว่า บางคนไปใช้เลยยางมันตกลงมาจาก10 โลเหลือ6 โลก็มีมันมีสาเหตุอยู่อย่าเดียวด้าโปกาแล้ว <laughs> มันมีสาเหตุอยู่เลยมันเอาไปรักษาโรคก่อน มันเอาไปรีบบำรุงต้นถึงอีกอย่างมันตกใจ
ใช่
แต่ว่า
มันตกใจ
ถ้าตัวนี้ลงไปฮะเนี่ยว่ามันคือปุ๋ย ถึงทีนี้ยางมันจะตกลงมาแต่ไม่เกิน3 วันยางจะเพิ่มขึ้นมาเป็นสเต็ป
ค่ะเพิ่มขึ้น step แล้วก็เปอร์เซ็นต์ดีด้วย
เปอร์เซ็นต์มันก็ดีด้วย ถึงถามว่าไอ้600ยอดดำเนี่ย หนุ่มทองแดงก็การันตีไปหลายคลิปแล้วแต่เนี่ยให้น้องสาวเกียนตา เลงให้กว้าง ว่าไอ้ยาง600ยอดดำเนี่ย เขาใจยาเร่งตากันทุกสูตรทุกแบบแล้วแต่มันไม่ออกจริงไหม
ค่ะ ใช่ จริงค่ะไม่ออกเขาบอกเขามาปรึกษาน้องสาวเคนซาแล้วบอกว่าทายาเร่งอะไรมาครบหมดแล้วยังไม่ยอมออก แต่พอเอาตัวนี้น้องสาวเคนซาแนะนำให้เอาคนขี่ม้าพาราไว้ไปใช้เอาไปทามาดีใจใหญ่เลยค่ะยางออกอ่ะแล้วก็มาแถมยังมาขอบคุณน้องสาวเคียนซาด้วยอ่ะ
ก่อนจะขอบคุณมาบอกว่าไอ้ตัวนี้เป็นยาเร่งแรงกว่าที่เขาเคยใช้ไหมพี่น้องเล่ได้เห็นไหมนี่เลยมันเป็นแบบนี้ ซึ่งข้างขวดไอ้ดูหน่อยว่ามันเขียนว่าอะไร มัน
ข้างขวดนะคะ
นี่นั่นก้าหลังอันก้าหลังที่ชัดเจนเลย
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ที่โน่นนี่ทะเบียนขาวอัน
เอาทะเบียนค่ะ
เนี่ยนี่พี่น้องเลยนี่มันเขียนว่า
เห็นไหม เอา
ปุ๋ยเคมี
ใช่แล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนเอกสารปุ๋ยเคมี
เห็นไหมมันเขียนว่าปุ๋ยเคมี
เขาไม่ได้เขียนว่ายาเร่งหน่อยนึง
และ รับรองจากกรมวิชาการเกษตรไม่ใช่เขียนกับไก่กาไม่ใช่เขียนเล่นๆพี่น้องมันต้องตรวจสอบฉลาก
ใช่ อืม ใช่
ก่อนที่ว่าจะลงบนขวดได้ต้องตรวจสอบฉลาก
นี่
ต้องรอให้อนุมัติก่อนว่าผ่านไม่ผ่านถึงจะเอาชื่อกรมวิชาการเกษตรลงไปเขียนได้พี่น้อง
ใช่ นะใช้กับผลไม้ได้ด้วย
ถึงหนุ่มต้องแน่งเตือนไว้ก่อนนะ พวกที่เป็นยาเร่งแต่เอาคำว่ากรมวิชาการเกษตรไปใส่และก็คนที่ เอาคำว่าปุ๋ยไปใส่โดยที่ท่านไม่ใช่ปุ๋ยที่แท้จริง สารวัตรเกษตรกำลังจ้องติดตามท่านอยู่ ไม่ได้ขู่แต่เขาถามเรามาว่ามันมีหน่วยงานไหนที่จัดการอยู่สารวัตรเกษตรเตรียมพร้อมแล้วนะครับผม จับตึงเรือนพี่น้องเร็ว เรียกขาเสียให้เป็นล้าน
ใช่
จำไว้อย่าเดียวทำยาเร่งขายเฉยๆถ้าทำยาเร่งขายพี่น้องจะต้องไปขอจาก กรมวิชาการเกษตรว่ามันคือยาเร่งมันถึงจะต้องระบุ สารเคมีที่ถูกต้องนั่นแหละ ถึงทีนี้ตามน้องสาวเกียนราอีกข้อหนึ่ง <laughs> ก็ใช้เวลาพักแล้วจะน้องสาวเกียนราอีกข้อหนึ่งว่า เสียดายปนไหนกับว่าคนที่ไม่รู้จักที่กับคนที่ว่ายังไม่ได้ใช้ที่ ว่าเราเสียใจแบบไหนที่ว่าเสียดายน้ำยางที่มันจะได้แต่ละวันนะ
น้ำยางอ่ะ พอใช้แล้วน้ำยางจะเพิ่มมากกว่าเดิมประมาณ 50-100% เลยค่ะ นั่นแหละ
แต่ว่าแหละแต่ละต้นมันเกิดด้วยความสมบูรณ์
ค่ะ
10% 20% แต่นั่นแหละ ที่หนุ่มทองแดงกับน้องดาวเกนตราคุยกันประจำว่า เรารู้ตรงนี้แล้วเราอยู่ไม่ได้พี่น้องอยู่ไม่ได้ที่ว่าจะไม่บอกผู้คนนั่นนะ ว่ามันเสียดายมากที่ว่าพี่น้องเดินกรีดอยู่ออก10 โลนี่10 <laughs> ได้ออก10 โลกรีดทำมาอะไร
ใช่
<laughs> ค้อนทิ้งได้แต่ว่านี่แหละ
นี่แหละ
เมื่อไรที่ว่าเอาปุ๋ยน้ำคนขี่ม้าไปใช้ยางออกเป็น100 โลพี่น้องก็สำหรับยาง10
ใช่
ไร่
มันทำให้คุณเหนื่อยน้อยลง กรีดนิดน้อยกรีดไม่กรีด1-2 วันแต่คุณเหนื่อยน้อยลงได้ผลผลิตเพิ่มจะดีไหมอะในขวดนี้อะ
ถึงไม่ต้องกลัวว่ายางจะตายพี่น้อง23 ปี
ใช่
23 ปีที่เขาผลิตมาตั้งแต่ตัวแรกจนถึงตัวปัจจุบัน นั่นแหละคุณภาพยังคับแก้วเหมือนเดิม
ค่ะ
นั่นแหละหนุ่มทองแดงและน้องสาวเกนตราเราก็มาอยู่ในพื้นที่ที่มีทั้งเงาะทั้งทุเรียน และตัวนี้ก็สามารถที่ใช้ได้ด้วยนะ
ใช้ได้ทั้งหมดนี่เห็นไหมมีทุเรียนเนี่ยมีมะม่วงแล้วก็ ส้มอะไรอะส้มแป้น
<laughs> นั่นเลย
<laughs> ส้มแป้น
มันสามารถใช้กับ
<laughs> พืชผัก
พืชทางการเกษตรได้หมดเลย
แตงโม
เงาะ ทุเรียนหน้าสารดังเรื่องเงาะ และก็ทุเรียนนั่นเลย
ค่ะ
และก็มังคุดลาวนั่นคือใช้ได้หมดเลยแต่ตอนนี้
อืม
เขาแบ่ง 50% ไปปลูกยางกันไปปลูกปาล์มกันถึงนอกจากใช้กับยางได้แล้วยังสามารถไปใช้กับพืชผลตามการเกษตรเนี่ยได้หมดเลยครับผม
ใช่
เอาหนุ่มทองแดงแรงแร่เตือน
น้องสาวเขียนซาสวัสดีค่ะ
นั่นเลยต้องลากันไปก่อนอย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดแชร์คลิปนี้ไว้เลย
ค่ะ
แล้วเราเจอกัน
บ๊ายบาย